Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เราไปอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ ไอ ดี หนึ่งของผมนะครับซึ่งเป็น ไอ ดี ที่บอกได้เลยว่าครบเครื่องมากๆนะครับผม ไอ ดี นี้นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ Ranger ตัวสุดท้ายที่ผมจะรีวิวในรอบเดือนนี้นะฮะเจ้าตัวชิวชักนะครับผมชิวชักชักชิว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 ชักไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วชิวชักนะครับผมเป็น ตัวละครที่ผมคิดว่ามัน กากที่สุดใน collabo รอบเดือนนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าเกิดใครเนี่ยสุ่มได้แล้วเนี่ยมันยังจะพอเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอาไปตี พี วี พี ในลีกตำนานให้ดูนะครับเดี๋ยวตีแบบคัดทีมตีหน่อยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเจ้าชิวชักนะครับผมตัวนี่นะฮะโอเคครับผมชิวชักนะครับผมเป็น Ranger นะครับผมธาตุไฟนะครับผมสายว่องไวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า status ของมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าชิวชักนะฮะชิวชักมีพลังโจมตีเดิมอยู่ที่หนึ่งล้านห้านะครับเลือดอยู่ที่ห้าล้านสี่นะฮะก็ก็ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับเป็น Ranger ที่ความเร็วเคลื่อนที่ เก้าสิบเก้า นะครับยืนจุดสองร้อยห้าสิบเป็น Ranger ว่องไวที่ยืนใกล้นะครับโอ้โหอันนี้ก็ไม่ผ่านแล้วนะครับผมเป็น Ranger ที่ยืนใกล้นะฮะโอ้โหแล้วแต่ว่าแร่น้อยนะครับผมแร่น้อยนะ status มันก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วน skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งเพิ่มพลังโจมตีเฮ้ยหรือว่าประโยชน์ของมันก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมสำหรับ Ranger ตัวนี้อาจมีประโยชน์บ้างนะครับในด่านวิ่งนะเพราะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ไปเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนไว้ตีเสานะครับผมไว้ตีเสาเพิ่มให้เพื่อนตีเสาแรงแรงขึ้นนะครับอาจมีประโยชน์บ้างในข้อนี้นะครับ skill หนึ่ง cooldown นะครับสิบสองวินะฮะและก็กว้างสามร้อยสามสิบจุดนะครับมีเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มีเพิ่มค่าเสียหาย critical นะครับผมสำหรับ skill หนึ่งครับท่านผู้ชม <laughs> บอกได้เลยว่า skill สะเดาะกุญแจนี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีเตี้ยอะไรเลยนะครับผมมาดูที่ skill สองฮะ skill สองกับดักทำงานนะเป็น skill ที่มี damage นะฮะสามสิบหกเท่าเฮ้ย damage สามสิบหกเท่าเลยเหรอแล้วก็มีสร้างความเสียหายอีก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนจะเป็น อ่า damage พิษด้วยพิษด้วยเป็น damage พิษด้วยแล้วก็เป็น damage อ่า skill ด้วยนะครับผมแล้วก็ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรูนะครับ skill สองนะก็ ถือว่าเป็น skill ที่มี damage อยู่ที่ skill สอง cooldown เก้าวินะครับ cooldown เก้าวิกว้างสามร้อยยี่สิบจุดนะครับสำหรับ skill สองตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ความสามารถเก้าดาวก็ ถ้าเกิดจะทำเก้าดาวเนี่ยสุ่มหาพีชีพสองนะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าปั้นดีกว่านะครับหรือว่าเป็นอยากเป็นลูกรักอยากทำให้เป็นตัวลูกรักใน ไอ ดี ของเราก็ทำเลยฮะทำให้สุดเลยครับแล้วหาพรีชีพสองให้ได้นะครับผมท่านผู้ชมโอเคนะครับผมความสามารถ hyper ก็โคลนนิ่งพรรคพวกนะครับแบบธรรมดาไม่ใช่แบบพัสนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอพาตัวมันไปตีในด่าน บอสนกหน่อยแล้วกันนะฮะด่านบอสนกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการวาด skill มันจะหล่อเท่เหล่ท่อขนาดไหนนะเออสามเก้าหกเดี๋ยวไปดูว่ามันจะตีบอสนกตายหรือเปล่านะครับผมมาครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูท่าทางการวาด skill ของชิวชักกันหน่อยกันเอ้ยร่างโคลนนะท่านผู้ชมร่างโคลนหนึ่งตัวติดสองตัว สองตัวไม่ติดฮะสามตัวไม่ติดครับผมเดี๋ยวเช็คร่างโคลนก่อนแล้วกันสี่ตัวไม่ติดนะฮะร่างโคลนแบบธรรมดาไม่ค่อยติดเลยนะครับผมบอกเลยว่าร่างโคลนแบบธรรมดาไม่ค่อยติดนะฮะต้องเป็นร่างโคลนแบบพัสเท่านั้นนะฮะเออปกติร่างโคลนแบบธรรมดาเนี่ยมันก็พอติดอยู่บ้างนะแต่อันนี้ไม่ติดเลยนะครับผมไม่ติดเลยเดี๋ยวผมเอา โคนี่ไวโซดาออกไปก่อนนะฮะแล้วเรามาดู skill กันอีกทีหนึ่งนะครับเรา test ร่างโคลนไปแล้วมันไม่ติดว่ะทุกคนเออมันติดแบบไม่น่าไม่ไม่ ผมบอกเลยว่าไม่น่าไม่น่าใช้ครับผม มาครับผมไปกันต่อฮะชิวชักนะเดี๋ยวผมพยายามจะหาข้อดีของมันหน่อยแล้วกันนะเผื่อใครอยากจะใช้งานมันนะฮะเผื่อใครอยากจะใช้งานมันนะครับผมสำหรับชิวชักครับมาเดินออกมาครับ ranger ตัวนี้ไม่ buff หน้าป้อมนะฮะมาครับนี่ครับ skill ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาฟุบฟับแล้วก็เดินโอ้โหไล่ skill ช้ามากครับนี่ครับ skill damage แล้วก็ตายเป็นดามโอ้โห damage ครึ่งหลอดอยู่เหมือนกันนะแล้วก็พิษแรงครับพิษแรงครับ damage ครึ่งหลอดพิษแรงครับผมท่านผู้ชมบื้อบัมวู้เฮ้ยพิษแรงนะเนี่ย เฮ้ยตีบอสตีบอสจะดีไหมเนี่ยพิษ skill พิษเนี่ยเออมาแล้วก็มี crit เอ้ยเป็น ranger สายว่องไวที่มี damage พิษแรงนะทุกคนเออจัดไปเรียมเรียบร้อยลูกกระจอกนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะลูกกระจอกไม่ต้องพูดถึงตายครับแต่ skill ค่อนข้างแคบนะสามร้อยจุดนะสามร้อยยี่สิบจุดนะทุกคนโอเคครับผมโอ้โหเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งเนี่ยเฮ้ยผมค่อนข้างชอบนะพิษแรงๆแบบนี้นะครับมาชิวชักไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะซึ่ง damage ทั้ง damage skill และ damage พิษเนี่ยอยู่ที่ skill สองเลยนะคือสังเกตที่แถบของเจ้าตัวบอสนกนะถ้าเกิดโดน damage skill สองไปเนี่ยเนี่ยครับปึ๊บปั๊บแบมเห็นไหมติดแล้วดูดูดูเลือดเห็นไหมเลือดมันค่อยกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนไปเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหมแป๊บเดียวเลือดลดเกือบหมดอ่ะทุกคนโอ้โห บอสแป๊บเดียวเลือดลดเกือบหมดก็บิมเรียบร้อยโอ้ เฮ้ยจังหวะจังหวะมาครับจังหวะมาและจังหวะได้ครับ มาขออีกรอบหนึ่งนี่ครับก่อนที่ผมจะเอาไปซัด พี วี พี นะทุกคนเออก่อนที่ผมจะไปซัด พี วี พี นะผมให้ดูประมาณนี้เลยนะทุกคนเพราะตัวมันเนี่ยเป็นตัวอย่างที่บอกครับผมมองว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับผมเออไม่ค่อยเก่งนะในรอบแบบนี้มาครับปุ๊บปั๊บบีมเห็นไหมไหมดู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 แถบดูแถบข้างบนโอ้โหเฮ้ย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 ทีเดียวเฮ้ยเฮ้ย what the hell ที ทีเดียวบอสนกตายเลยทุกคนเฮ้ยเหลือเชื่อบีมโอ้โห เอาเรื่องจัดจานนะขออีกทีขออีกทีครับขออีกทีครับทุกคนผมค่อนข้างผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในตัวผมอยู่เหมือนกันนะผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในด่านอื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะเออมันไม่ได้ test ครับมาป่าเลยครับมาวิ่งมาเลยครับชิวชักครับชิวชักชักชิวมาเลยฮะจังหวะนี้มาครับอุ้ยออก skill ฮะออก skill ครับปึ๊บปั๊บ บีมเรียบร้อยเรียบร้อยไปเลือดเลือดลดเลือดลดกระจุยกระจายจังหวะนี้จังหวะนี้เลือดลดกระจุยกระจายเดี๋ยวดูตายไหมตายไหมหมดเลือดเลือดโอ้โหหมด buff นะฮะ หมดหมดพลังกัดกร่อนหมดพลัง พิษครับเรียบร้อยโอ้โหชุดเดียวเกือบตายเหมือนกันนะ damage พิษอ่ะชุดเดียวเกือบตายเหมือนกันนะทุกคน damage พิษครับทุกคนมาไปกันต่อฮะจังหวะนี้ไปกันต่ออีกสักหนึ่งทีครับอือหือ อันนี้ผมเพิ่งจับสดเลยนะจับสดมาลองสดๆเลยนะโดยการใส่เซตเกียร์นะครับเซตเกียร์นะครับเดี๋ยวให้ดูเซตเกียร์ที่ผมใส่นะ วันนี้มาไปครับจังหวะนี้ฟึบฟับปึ๊บปั๊บวิ่งดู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 เลือดลดไปเรื่อยๆครับนี่เนี่ยจังหวะจังหวะครับโดน เฮ้ยอู้โอ้ยตายไม่ เลือดนิดเดียวครับทุกคนโอ้ my god โอ้ my god เอาเรื่องจัดๆเฮ้ยผมว่า test แบบนี้ดีนะ โอ้โหประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill ของมันนะฮะโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเดี๋ยวผมให้ดูเกียร์เมื่อกี้ผมเข้าไปปรับเกียร์มานะครับซึ่งผมปรับเกียร์ช่องท้ายนะฮะผม test ผม test ไปแล้วเนี่ย skill มันไม่ค่อยออกผมปรับเกียร์ช่องท้ายนะใส่วิสับไปแล้ว op สี่เป็นพลังโจมตีกายครับผมซึ่งมันเห็นผลดีมากเลยครับทุกคนเห็นหรือเปล่าในคลิปเลยครับเห็นผลดีมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจัดทีมจัดทีม พี วี พี ไปตีในลีกตำนานนะครับผมถ้าเกิดแพ้ก็คือแพ้เลยนะเออมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมใน rank พี วี พี ครับเอาละครับเรามาสู่โหมด พี วี พี แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาชิวชักลงทีมนะครับเดี๋ยวขอรีหาทีมตีก่อนนะครับแล้วเปลี่ยนชิวชักลงทีมมาตีนะครับจะไหวหรือเปล่านะครับขอหาทีมที่ไม่มีตัวบินด้วยนะครับผม คนนี้ไม่มีตัวบินฮะเดี๋ยวเราไปใส่เลยครับกับ ทีมเมื่อกี้นะครับผมแพ้ชนะไม่สำคัญดูที่ว่า ตัวมันใช้ได้หรือเปล่า เออตัวมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเออนี่ชิวชักผมว่าใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมตามที่ อ่า ดู skill มันนะครับทุกคนมาลุยไปดูกันครับผมชิวชักจะพากำเนิดเกิดหรือเปล่าเกมนี่นะฮะโอเคครับผมมาแล้วปล่อยตัวมาเรียบร้อยครับลุยครับชิวชักออกมาแล้วชิวชักออกมาแล้วทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมตายอย่างไวครับผมท่านผู้ชมโอเคครับไปกันต่อเลยฮะจังหวะนี้ครับชิวชักออกมาโอ้โหมันเป็นตัวถ่วงมากๆเลยนะทุกคนมันเป็นตัวถ่วงของ ของทีมเรานะครับเออเอาดิออกมาออกมาแล้วก็ตายแล้วเดินอย่างช้าครับถ้าเพื่อนไม่ buff ก็จบฮะนี่เห็นไหมถ้าเพื่อนไม่ buff ก็จบฮะเออเรียบร้อยฮะ อย่างไวครับตายอย่างไวครับทุกคนไม่น่าไม่น่าใช้ด้วยประการทั้งปวงครับนี่ครับโดนฉีดไปหนึ่งทีผมฉีดไปครับฉีดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับเออไม่ได้ช่วย <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรฮะแพ้อยู่ดีครับท่านผู้ชมไปครับเดี๋ยวก็ขอยื้อไปก่อนขอยื้อไปก่อนโอ้เรียบร้อยฮะโดนสวนหนักหนักมากนะครับโดนสวนแบบหนักมากด้วยนะฮะเออมาดิวะรีวายเอ้ยไม่ใช่รีวายชิวชักผมพูดผิดขออภัยครับชิวชักออกมาชิวชักดันมาชิวชักมึงคือตัวแบกมึงคือตัวแบก <laughs> ชิวชักคือตัวแบกของผมเอาเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยชิวชักชิวชักใช่เปล่าเป็นเป็นเพราะชิวชักใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นะครับทุกคนเออมาเพื่อนเบรกทั้งนั้นนะครับดูครับสังเกตตัวชิวชักออกมานะครับผมมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนะครับทุกคนดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะเออมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนะครับดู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 อยู่ไหนวะติดแล้วฮะเราติดแล้ว ข้อดีของมันก็คือแร่น้อยครับกับเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนนะครับผมเออแต่ไม่รู้ว่ามันเพิ่มได้จริงหรือเปล่านะทุกคนเออมาโอเคครับเฮ้ยถือว่าเราสวนได้นะ auto ไปหนึ่งทีครับบึ้มบ้ามเข้าไปครับนี่มาลุยลุยครับชิวชักของผมชิวชักของผมชิวชักต้องจัดแล้วโอเค เรียบร้อยนะฮะก็เห็นได้ชัดว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างตายง่ายแล้วก็เดินช้าด้วยนะครับเดินช้าด้วยนะครับแล้วก็ตายง่ายนะครับผมโอเคผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับตัวชิวชักก็ไม่ควรปั้นนะครับเต็มสิบผมให้ ห้าจุดห้า แล้วกันนะสำหรับชิวชักนะแต่ถ้าใครอยากปั้นมาเล่นขำๆเล่นเท่ๆก็ได้นะแต่จุดเด่นที่ผมคิดว่าพอจะใช้งานได้ในโหมดอื่นก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็เรา test กับบอสนกแล้วเนี่ย skill สองมัน มันแบบยังไงอะทุกคนต้องลองดูอีกทีนึงว่ามันจะใช้งานได้แบบดีๆจริงๆหรือเปล่านะครับโอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.